โอเคครับ
Happy Birthday ย้อน
ขอบคุณค่ะ
ย้อนลง
ค่ะเป็นไงคะปีนี้
ปีนี้อายุ 17แล้ว
สิบ
อ๋อ
ค่ะ ก็โตขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ
อืม
ค่ะเป็นไงบ้างคะวันเกิดมีกิจกรรมใครเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยบ้างเอ่ย
ก็พี่ๆ Only ได้ทำโปรเจกต์ให้ แล้วหนูก็ได้ไปดูค่ะก็น่ารักกันมากๆเลย
อืม
แล้วก็ได้คำอวยพรจากหลายคนมาก ก็รู้สึกขอบคุณถึงทุกคนที่อวยพรแอลลี่แล้วก็ให้กำลังใจแอลลี่ค่ะ
เห็นแฟนคลับทำโปรเจกต์แบบว่าตามร้านคาเฟ่แล้วก็ตามบิลบอร์ดต่างๆด้วยอะไรอย่างงี้ไปครบทุกที่ยังครับ
ใช่ ค่ะ ไปมาครบแล้วค่ะก็ได้ไปถ่ายรูปมาไม่เคยนึกเลยว่าหน้าตัวเองจะอยู่บนบอร์ดหัวหนูใหญ่มากเลยค่ะในนั้น
โอ้ อืม
แล้วก็พี่เขาได้ทำแบบ cut out life size ที่คาเฟ่ด้วยก็เหมือนมีหนูสองคนค่ะ
อืม อืม
ถือว่าปีนี้เป็นปีที่พิเศษมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นปีที่สองแล้วที่ได้ celebrate กับพี่ๆ Only แล้วก็แบบ
อืม
ได้เป็นปีที่สองที่เป็นศิลปินด้วยค่ะ <laughs> ก็
อืม
รู้สึกแบบเย้
แต่ว่าขึ้นบิลบอร์ดเป็นปีแรกเปล่าครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่แบบว่ามีเห็นมีป้ายตรงรถตุ๊กๆอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ
อ๋ออ๋อใช่มีตุ๊กตุ๊กด้วยใช่ค่ะ
อืม
อันนี้เป็นปีแรกค่ะ
อืม
ดีใจ
ดีใจค่ะ
มันเซอร์ไพรส์ตัวเราไหมครับคิดว่าแบบ
เซอร์ไพรส์ค่ะ
จะมีคนรักเราเยอะขนาดนี้
เพราะว่าวันนั้นแบบเหมือนคุณแม่แม่ขับรถอยู่ แล้วก็เห็นเป็นแบบตุ๊กตุ๊กมีหน้าหนูอยู่ก็รู้สึกดีใจค่ะ
กรีดกรีดกรีดแบ็กกรีดก่อนปะ
ใช่ค่ะแบบเหมือนแอลลี่ได้ทัวร์ไปทั่วกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะของขวัญให้ตัวเองราคาเป็นสาวแล้วนะ
หนูไม่รู้ว่าหนูทำอะไรให้ตัวเองวันนั้นหนูน่าอ๋อวันนั้นหนูมาสหน้าค่ะ
อ่ะ
ใช่ค่ะ
ของขวัญเหรอคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าปกติหนูจะเป็นคนขี้ลืมแบบไม่ค่อย
เนาะ อ๋อไม่ค่อยดูแลตัวเองถูกไหม
ค่ะประมาณนั้นก็มาสหน้าไปค่ะวันนั้น
แต่เราเป็นสาวแล้วนะเราต้องดูแลตัวเองเยอะขึ้นไหมครับแอลลี่
ก็หนูจริงๆหนูไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นเลยอะค่ะทำไมไม่รู้แบบ16กับ17ก็ใกล้ๆกันอยู่ค่ะยังพอบอกว่าเป็นเด็กอายุ16ได้อยู่
อืม
แต่พี่ยังเด็กแหละเออค่ะอ่ะแล้วพี่ควรให้หนุ่มๆคุณพ่อคุณแม่ว่าไหมคะหรือว่าหนูแบบเปิดใจแม่โตเป็นสาวมาปีหนึ่ง
โอ้ ค่ะ ก็จริงๆคุณพ่อคุณแม่เขาก็ดูอยู่ตลอดค่ะแต่ว่าหนูก็โฟกัสเรื่องงานเป็นคำตอบที่
อ่า
<laughs> เป็นคำตอบที่ทุกคนพูดแต่ว่า
ก็เลยยังไม่มี
โอเคดีแล้วเรายังเด็กอยู่
จริงๆค่ะเพราะว่าหนูก็แบบอยากลองทำอะไรใหม่ๆคือหนูก็ต้องบินไปกลับเกาหลีด้วยแล้วเดี๋ยวอีกเร็วๆนี้ก็ต้องไปด้วยค่ะก็เลย
เรา
โฟกัสเรื่องนี้กับเรื่องเรียน
เราสวยขนาดนี้แล้วมันมีเข้ามาไหมครับแบบคล้ายๆขนมจีบอยากจะทำความรู้จักอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไม่มี
หนูเห็นทุกคนเป็นเพื่อนเหมือนกันค่ะ
เราปิดเลย เออ
แบบแต่ก็มีเพื่อน
หรือเขากลัวคุณพ่อคุณแม่เรา
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะอันนี้อาจจะต้องแบบถามคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ระหว่างคุณพ่อคุณแม่กับพี่กึ้งกับผู้จัดการกลัว
อืม โอ๊ย
ใคร
ไหนมาก
กลัวพี่ผู้จัดการ
อุ้ย
ไม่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 จริงๆทุก
จริงเหรอใครดุกันสาม
เอ่ม
พาม
จริงๆทุกคน nice หมดเลยนะคะเพราะป้าจ๋ากับแม่ก็ชิลมากๆอากึ้งก็จริงๆอาจจะดูเป็นคนแบบไม่อาจจะ strict หรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเป็นคนชิลมากๆเลยหนูก็รู้สึกว่าคุยได้แบบเป็นตัวเองออกความคิดเห็นได้กับพ่อแม่แล้วก็อากึ้งด้วย
หนูเรียกอากึ้ง
ใช่ค่ะเพราะว่าเพื่อความแบบ ความสนิท
สนิทอืม
เออโอเคอ่ะ
ค่ะ
อ่ะผลงานหลังจากนี้ค่ะแบบ
อืม
ค่ะ
ปล่อยซิงเกิล
ก็ตอนนี้น่าจะต้องรอกลับเกาหลีถึงจะได้ทำซิงเกิลต่อไปซึ่งเป็น comeback แรกของหนูค่ะ
ค่ะ
ก็น่าจะอีกสักแป๊บหนึ่งอาจจะต้องรอกันแป๊บหนึ่งถึงจะได้
ที่ขออนุญาตถึงว่าจะไปเกาหลีคือวางแผนตอนไหนครับ
อาจจะยังบอกไม่ได้ค่ะเพราะว่า plan ทุกอย่างมันยังแบบเลื่อนๆกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะต้องดูสถานการณ์
อืม แต่เร็วๆนี้ป่ะครับ
ก็ ไม่ช้าไม่เร็ว <laughs> ก็เป็น
อันนี้เป็นโปรเจกต์เราไปทำอะไร
comeback เลยค่ะ เพราะว่าเหมือนตั้งแต่ How to Love คือหนูยังไม่ได้มีเพลงที่เป็นแบบ
อ๋อ
track แบบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมีแต่ special track กับ special project อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้นับเป็นแบบเพลงที่สองจริงๆค่ะ
ครับ แล้วการเดินทางในช่วงนี้ครับมันยังไงครับต้องไปกักตัวอะไรอย่างเงี้ยตาม
ใช่ค่ะ ก็น่าจะต้องกักตัวแล้วก็ ดูสถานการณ์ด้วยค่ะว่าแบบจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ปกติเลยใช่ไหม
แสดงว่าใช้เวลาหลายเดือนเหมือนกัน
เออ
ใช่ค่ะ น่าจะอู้จริงด้วยค่ะ
3 เดือนป่ะ เพราะ
อ๋อจริงด้วยค่ะ น่าจะประมาณนั้น
ใช่ไหมเพราะส่วนใหญ่คนไปเขาก็นานเลย
ว้าว <laughs> นานอยู่นิดนึงค่ะ
เออ
ก็เลยแบบพอบวกลบกันแล้วก็
โอ้ เออไม่ไป
ไม่ช้าไม่เร็วขนาดนั้นค่ะ
แล้วแฟนๆที่ไทยจะไม่คิดถึงเหรอ
ก็หนูก็น่าจะคิดถึงทุกคนเหมือนกันหนูก็ทำใจอยู่ค่ะเนอะว่าแบบไปแล้วถ้าไม่ได้เจอทุกคนจะเป็นยังไง
อันนี้คุณแม่ไปด้วยป่ะครับหรือว่า
ไม่ไปค่ะก็หนูไปคนเดียว
ว้ายตายแล้ว อืม
เก็บกระเป๋ากี่กิโลอีก
<laughs> เฮ้ยจริงๆหนูเป็นคนแบบใส่หนูจะชอบมีเสื้อแบบเสื้อที่ชอบใส่อยู่แค่สองสามตัวหนู
แล้วช่วง
<laughs> ตั้งแต่ trainee แล้ว
นี้ต้องดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้นไหมครับเพราะต้องให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงตลอดเวลาเพื่อจะเตรียมตัวเดินทาง
จริงๆ ค่ะจริงๆหนูก็เน้นแบบ เน้น healthy มากกว่าค่ะไม่ได้แบบ diet อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนกินอะไรที่พยายามไม่ทานขนมเยอะเพราะว่าหนูก็ชอบขนมด้วยแต่ว่าก็ต้องลดบ้างบางทีค่ะก็ลดขนมแล้วก็กินอะไรที่ มีทำให้สุขภาพเราดี
ก็เรียกว่า17แล้วก็คือขอดูแลตัวเองให้ดีขึ้นมากกว่าเดิม
เอาจริงๆหนูว่าเหมือนเดิมเลยค่ะ <laughs> หนูก็แบบมีความนอนเช้าอะไรเหมือนเดิมค่ะ
<laughs> เออเออ
อ๋อค่ะอ่ะพูดถึงรางวัลนิดนึงค่ะ
อืม
อ่ะค่ะก็วันนี้ได้รับรางวัลนักร้อง หญิง
เรา
ดาวรุ่งว้าวนักร้องหญิงดาวรุ่งค่ะ
ก็หนูเพิ่งมาเนาะกล้อง
ค่ะหนูเพิ่งอันนี้เป็นรางวัลที่สองที่ได้ค่ะดีใจมากๆเลยค่ะก็รู้สึกแบบขอบคุณถึงผู้จัดงานทุกคนด้วยแล้วก็
อืม
อากึ้งด้วยที่ให้โอกาสหนูตั้งแต่แรกแล้วก็411ทั้งทีมไทยแล้วก็ทีมเกาหลีด้วยค่ะที่แบบทุ่มเทตลอดให้หนูแล้วก็ครอบครัวที่อยู่ข้างหนูตลอดแล้วก็พี่ๆ Only last but not least ค่ะก็แบบคอยมอบความรักให้หนูตลอดแล้วก็ให้กำลังใจแบบบ่อยมากๆเอาจริงๆตลอดแหละค่ะก็รู้สึกขอบคุณทุกคนที่แบบคอยอยู่ข้างๆหนูแล้วก็ใช่ค่ะถ้าหนูไม่มีเขาหนูคงแบบ
ไม่มายืนตรงนี้
เคว้งคว้างค่ะไม่รู้จะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อืมโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะ